ฮ่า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  คุยกันประจำวัน
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกทุกท่าน ทั้งสองช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง อ่า YouTube ช่อง ตั๊ก ศศิภา คำกวีปราชญ์ Official นะคะ แล้วก็ ทางทาง Facebook ด้วยนะคะ แล้วก็ <coughs> ขออภัยค่ะ แล้วก็ สื่ออื่นๆที่จะไปถึงด้วยนะคะ อันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ <coughs> กับรายการคุยกันประจำวันนะคะ วันนี้ตรงกับวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็ที่วัดทับกระดานเขาก็น่าจะ จับงานวันรำลึก ถึงแม่ผึ้งกันแล้วนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็ มาฟังสาระน่ารู้กันก่อนแล้วเดี๋ยว กลับมาในช่วงต่อไปกันเลยนะคะ
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า สาระความรู้และบทความต่าง
คนที่ออกไปจากชีวิตเรา บางคนอาจหายไปดื้อๆ บางคนหายไปเฉยๆ บางคนตั้งใจหาย บางคนไม่อยากให้เขาไป แต่ยื้อไม่ไหว บางคนเขาไม่อยากอยู่ เขาก็ไป เหลียวมองดูเถอะ ทั้งญาติ พี่น้อง ครอบครัว เพื่อนฝูง คนรัก ที่ค่อยๆเดินออกจากชีวิตเราไปนั้น ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่เรารัก และไม่อยากให้ลาจาก แต่เราจะห้าม หรือดึงไว้ได้อย่างไรกัน ทั้งลมหาย ตายจาก จากเป็น จากตาย ล้วนแต่ต้องจากกันไปทั้งนั้น เวลาอาจเป็นแค่เครื่องพิสูจน์คน แต่คนเราต่างหากที่พิสูจน์ตนเอง ไม่พร้อมอยู่ ไม่อยากอยู่ ถึงวาระ ถึงเวลาก็ต้องไป ทั้งกลับบ้านเก่า ไปหาบ้านใหม่ เพราะต่างคน ต่างจิต ต่างใจ ชีวิตคนเรา ก็เท่านี้แหละ พบแล้วก็จาก เป็นของธรรมดาทั้งนั้น วันนี้เหลือใครอยู่ข้างๆจงดูแลให้ดี จะได้ไม่ต้องเสียใจภายหลัง ยิ่งคนใกล้ตัวเท่าไหร่ อย่าลืมว่าต้องระวังคำพูดคำจา รักษาน้ำใจไว้มากๆเพราะเขารักเรามาก อย่างพ่อ แม่ ลูก นั่นไง หรือคนที่ยังอยู่กับเรา นอ เวลานี้
ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่ สองของรายการนะคะ เอ่อที่ต่อไปก็เป็นบทความนะคะบท บทความสร้างแรงบันดาลใจ นะคะ ไม่ได้สาระน่ารู้หรอกแต่ว่ามันก็อยู่ในหมวดสาระน่ารู้และแล้วก็ อยู่ในหมวดอ่า ค่ะ อยู่ในหมวดสาระน่ารู้แล้วก็บทความ นะคะ บทความต่างๆนะ อืม ตอนนี้ที่สุพรรณบุรีตอนนี้ยังอยู่ที่สุพรรณบุรีเหมือนเดิมนะคะ เมื่อวานนี้ก็ มาอัดรายการช้านะ ก็วันนี้ก็ช้านะแต่ก็มานะคะ <coughs> นะ <coughs> วันนี้นำรายการลากันไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณ <coughs> ขออำนาจคุณพระ ศรีรัตนตรัยจงปกปักรักษาคุ้มครองคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะคะ ให้อยู่ดีมีความสุขนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ <coughs>